ยนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ พบกันในคลิปวิดีโอที่ห้าแล้วเนาะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การดำรงชีวิตของพืช หัวข้อในวันนี้ที่ครูนราพรหรือครูโมจะมาสอน นั่นก็คือเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำและเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารของพืช คลิปเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงการลำเลียงไปแล้วว่ามันลำเลียงผ่านทางรากส่งไปยังลำต้นแล้วก็ส่งไปยังใบ ใช่ไหมเจ้าน้ำเจ้าอาหารเนี่ย อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูถึงเนื้อเยื่อภายในของมันบ้างว่ามันมีหน้าตาอย่างไรเนาะ อ่ะ เราก็ต้องมารู้จักเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำกับเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารก่อน นะคะ เนื้อเยื่อ ลำเลียงน้ำ เนื้อเยื่อ ลำเลียง อาหาร อ่ะ เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ มีอีกชื่อหนึ่งว่าไซเลม ไซเลม เนื้อเยื่อลำเลียงอาหารมีชื่อเรียกว่าโฟเอม โฟเอม จำยังไงดีอะไรเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารครูครูจำแบบนี้ไซเลมไซเลมเนี่ยออกเสียงไซเลมน้ำลายกระเด็นใช่ไหมเลยเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ เหมือนน้ำกระเซ็นใช่ไหมไซเลมไซเลมไซเลมเหมือนเสียงน้ำกระเซ็นก็เลยเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำส่วนอีกอันนึงก็คือโฟเอมก็เลยกลายเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำเอาไว้ลำเลียงอะไร อ่ะเอาไว้ลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุอาหารนะคะ ลำเลียง ลำเลียงน้ำกับ ธาตุอาหาร จากรากขึ้นไปสู่ใบใช่ไหมรากลำต้นใบส่งต่อไปโดยผ่านเพื่อที่จะเอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนโฟเอม เนื้อเยื่อลำเลียงอาหารโฟเอมทำหน้าที่ลำเลียงอาหารที่ได้จากใบนี่แหละย้อนกลับมาไปเลี้ยงเซลล์ทั่วลำต้น อ่ะเนื้อเยื่อโฟลเอมก็เลยลำเลียงอาหาร เนื้อเยื่อลำเลียงเอาใหม่นะย้อนกลับไปลำเลียงน้ำกับธาตุอาหารเพื่อ ไปที่ใบ อ่ะลำเลียงอาหารที่ได้จากใบ จากใบหรือการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยกลับมายังทั่วลำต้น อ่ะ เรารู้จักไซเลมโฟเอมแล้ว ไซเอมลำเลียงน้ำแร่ธาตุ โฟเอมลำเลียง อาหาร ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าในส่วนของรากนะคะ มาแล้ว ในส่วนของราก อ่ะ ภาพนี้เป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำกับเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารของรากนะคะ ทั้งหมดนี้คือรากหมดเลยนะ เราพูดถึงรากอยู่ อ่ะ แบ่งครึ่งฝั่ง ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือของทุกคน เป็นรากพืชใบเลี้ยงคู่ ฝั่งขวามือ ของทุกคนฝั่งนี้นะคะ เป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อ่ะ แล้วเขาก็ทำการซูมบริเวณนี้ออกมา ทำการซูมบริเวณนี้ออกมา อ่ะ มันคือคือภาพขยายนะคะ เนี่ย เนี่ย คือภาพขยายอยู่นะ เรากำลังจะมาดูภาพขยายตรงนี้ อ่ะ เราก็มาดูซิว่าในรากพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย หน้าตาของรากพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยค่ะ มันหน้าตาเป็นไง มันหน้าตาเป็น แฉกแฉกใช่ไหม ดูนะ ดูรากพืชใบเลี้ยงคู่นะ หน้าตาเป็นแฉกแฉกออกมาจากตรงกึ่งกลางเห็นไหม อ่ะ เรามาดูกันตรงไหนเป็นอะไร ตรงนี้ก็คือไซเลม เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำเนี่ย เป็นส่วนสีเนี่ย ส่วนแฉกตรงนี้ค่ะ แล้วแต่ชนิดของพืชนะ มันจะมีประมาณ สองถึงห้า แฉก แล้วแต่ชนิดของพืชเนี่ย เป็นแฉกอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เรียกว่าไซเลม เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ ส่วนบริเวณที่แทรกๆอยู่เนี่ยค่ะ นั่นคือเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารหรือโฟเอม เขียนก่อน ไซเลม เนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ โฟเอม เนื้อเยื่อลำเลียงอาหาร ไซเลมจะอยู่เป็นแฉกแฉก สองถึงห้า แฉก โฟเอมจะอยู่แทรกด้านข้าง ตอนนี้มันเป็นกลมๆนะ จริงๆแล้วมันเป็นก้อนกลมๆใช่ไหม แล้วก็มีแฉกอยู่ข้างใน โฟเอมก็เลยแทรกอยู่ข้างๆ ต่อมาแล้วถ้าเป็นรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้างล่ะ อ่ะ รากพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยจะเป็นแฉกอยู่ตรงกลาง ส่วนรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็น อยู่กันเป็นแบบ เป็นก้อนๆ อ่ะ ดูนะ ไซเลมจะเรียงอยู่ ส่วนตรงกลาง อ่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือไซเลม ไซเลมคือเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำจะอยู่ข้างใน แล้วเจ้าโฟเอมเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารเนี่ย ก็จะ แทรกอยู่ระหว่าง อ่ะ คุณครูขอจามแป๊บ อ่ะ เจ้า โฟเอมอะค่ะ มันก็จะแทรกอยู่ระหว่างไซเลมนะ อ่ะ ดูดีๆ มันเหมือนจะเห็นเป็นวงๆ อ่ะ ไซเลมจะอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกในบริเวณช่อง ช่อง ช่องเนี่ยค่ะ อ่ะหน้าตามก็จะไม่เหมือนกันเนาะระหว่างรากพืชใบเลี้ยงคู่รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รากพืชใบเลี้ยงคู่เป็นแฉก รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นก้อนๆแยกกันไป อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ลำต้นมันบ้าง เราก็แบ่งฝั่งซ้ายขวาเหมือนเดิมชึบ อ่ะฝั่งซ้ายคือลำต้นของใบเลี้ยงคู่ฝั่งขวาคือลำต้นของใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยค่ะ ไซเลมกับโฟเอมอ่ะมันจะทำไมเรียงตัวรวมอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็เรียงเป็นระเบียบเป็นวงรอบลำต้นเลยมันจะเป็นเรียงเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเรียงกันเป็นระเบียบเลยเห็นไหม เนี่ยเรียงกันเป็นระเบียบระเบียบระเบียบเลยอยู่ด้านรอบของลำต้นโดยที่ เส้นไอ้ก้อนด้านในเนี่ยค่ะเนี่ยมองก้อนนี้นะฝั่งข้างในอ่ะจะเป็นเนื้อเยื่อไซเลมลำเลียงน้ำก้อนข้างนอกจะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารอ่ะ ไซเลมอยู่ในโฟเอมอยู่นอกนะคะ ถ้าเรามองที่ลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้างล่ะลำต้นของ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวอะค่ะไซเลมกับไซเลมกับโฟเอมอะมันจะอยู่กระจัดกระจายทั่วลำต้นเลยเห็นไหมมันจะกระจายกระจายทั่วทั่วทั่วเลย ก็จะเป็นก้อนติดกันไซเลมโฟเอมจะอยู่เป็นก้อนก้อนก้อนด้วยกัน ทั่วลำต้นไปหมดเลยอ่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูทิศทางการลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารของพืช ครูบอกไปแล้วว่าการลำเลียงน้ำเนี่ยมันจะเริ่มจากที่เจ้ารากเนี่ยมันดูดขึ้นมาใช่ไหม รากเนี่ย มันดูดน้ำขึ้นมาแล้วมันก็ส่งไปที่ลำต้นจากนั้นมันก็ส่งไปที่ใบใช่ไหมคะอ่ะดูทิศทางนะให้ดูลูกศรสีขาวนะคะ น้ำเคลื่อนที่เข้าเคลื่อนที่เข้า ส่งขึ้นไปที่ลำต้นขึ้นไปที่ลำต้นขึ้นไปที่ลำต้นไปที่ใบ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  ส่งขึ้นมีทิศทางจากล่างขึ้นบนทีนี้ค่ะ ส่งไปแล้ว ส่งไปถึงใบปุ๊บใบก็ทำการสังเคราะห์ ด้วยแสง ใบก็ทำการสังเคราะห์ด้วยแสงทีนี้ พอใบทำการสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จแล้วอะค่ะมันก็จะได้ เป็นตัวอาหารกลับมาใช่ไหมได้อาหารออกมาจากใบ อาหารก็จะมีทิศทาง สวนกลับมาเพราะว่าส่งไปที่ห้องครัวให้ผลิตอาหารแล้วแล้วมันก็ต้องส่งอาหารกลับไปเลี้ยงคนอื่นเหมือนกันใช่ไหมมันก็เลยต้องส่งย้อนออกมาทิศทางการลำเลียงอาหารก็จะดูด้วยลูกศรสีดำค่ะ ก็จะออกมาจากใบแล้วกลับไปที่ลำต้น แล้วก็กลับไปที่รากอ่าทิศทางย้อนกัน ถ้าลำเลียงน้ำมีทิศขึ้นลำเลียงอาหารทิศลงนะคะ อ่ะ เราทราบอะไร วันนี้เราทราบว่าเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำเนี่ย ที่เอาไว้ลำเลียงเจ้าน้ำกับแร่ธาตุเนี่ยค่ะ ชื่อว่าไซเลม ไซเลมออกเสียงน้ำลายกระเด็น ไซเลม ไซเลม ก็เลยเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำ อ่ะ อีกอันนึงเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารนั่นคือโฟเอม โฟเอมเอาไว้ลำเลียง อาหารที่ได้จากใบเนาะ ก็ลำเลียงกลับมาที่ลำทั่วลำต้น ทีนี้เราก็มาดูที่บริเวณรากเนื้อเยื่อภายในของราก แบ่งออกเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยรากมันจะเป็น มันจะมีไซเลมเป็นแฉก แล้วมีโฟเอมแทรกอยู่ข้างๆ ไซเลมเป็นแฉก โฟเอมแทรกอยู่ข้างๆ ส่วน รากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รากพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย จะมีเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำหรือไซเลมอยู่วงหนึ่ง แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็เป็นเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารแทรกๆกันอยู่ เนาะ ส่วนถ้าเป็นลำต้นบ้างล่ะ ลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย มันจะรวมตัวอยู่ด้วยกันเป็นระเบียบเป็นวงรอบลำต้นเลย โดยที่ฝั่งที่เป็นด้านในเนี่ยจะเป็นไซเลมลำเลียงน้ำ แล้วก้อนที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นโฟเอมลำเลียงอาหาร ส่วน ลำต้นของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มันจะอยู่กันแบบกระจัดกระจายนะคะ และทิศทางการลำเลียงน้ำมีทิศทางขึ้น เพราะรากเป็นตัวดูดน้ำให้ลำต้นแล้วส่งไปที่ใบ พอใบทำกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้อาหารกลับมาก็ส่งออกจากใบมาที่ลำต้นแล้วก็มาที่รากนั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนก็ได้รู้การเนื้อเยื่อได้เห็นเจ้าตัวเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารของ พืชไปแล้ว ทีนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยเราก็จะเดี๋ยวจะมาดูกันเรื่องการ ลำเลียงน้ำกันคายน้ำต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากนักเรียนทบทวนบทเรียนแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ว่ามาชมแล้วมีอะไรถามไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ